ดอกคูณ ดอกคูณจ๋า ดอกคูณ ไหน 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 กวักมือหน่อยสิ กวักมือหน่อย พี่แพร พี่แพร สวัสดีก่อนเร็วๆ สวัสดีค่ะ ขอเสียงหน่อย เสียงเพราะๆ เสียงอีก เสียงดังอีก ยกมือด้วย ยกมือขึ้นด้วย ดอกคูณ ไหนกวักหน่อยเร็ว เอา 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 จะนอนแล้ว ขอเสียงก่อน ขอเสียงก่อน ขอเสียงก่อนเร็วๆ พี่แพร พี่แพรจ๋า พี่แพร ขอเสียงหน่อย พี่แพร พี่แพร โอ้โห ทำยังก็ไม่เคยได้เจอกันเนาะ สองสาวนี่ สวัสดีค่ะ ดอกคูณ สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ สวัสดีค่ะก่อนสิคะ สวัสดีค่ะก่อน พี่แพร ขอเสียงหน่อย พี่แพร ขอเสียงหน่อยเร็วๆ ขอเสียงหน่อยจ้า ขอเสียงหน่อย เอา เอา หมอบแล้ว ทั้งพี่ทั้งน้องเลยทีนี้ เป็นไร เหนื่อยเหรอ ยืนนานเมื่อยแล้ว หนูยืนนานหนูเมื่อย นอนก่อน จริงๆ เลย สองสาวนี่ อือหือ ก็ไปนอนทับน้องหรือเปล่านะ น้องจะลุกไหวไหมนั่นน่ะ นอนห่างๆ ได้ไหมนั่นน่ะ ฮะ เออ ไปทับน้องอยู่ได้